ยุคสมัยของงานศิลปะและรูปแบบงานศิลปะที่มีความน่าสนใจ
ศิลปะหมายถึงผลแห่งความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่แสดงออกมาในรูปลักษณะต่างๆ ให้ปรากฏซึ่งสุนทรียภาพความประทับใจ หรือความสะเทือนอารมณ์ตามประสบการณ์รสนิยมและทักษะของบุคคลแต่ละบุคคล ความรู้เบื้องต้น ยุคสมัยของงานศิลปะ งานศิลปะได้เริ่มมีการสร้างกันมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ยุคหินเก่าตอนปลายซึ่งอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 30,000 ถึง 10,000 ปีมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 15,000 ถึง 10,000 ปีมานั้น มนุษย์ได้เขียนภาพสีและขูดขีดบนผนังถ้ำและเพิงผา เป็นภาพสัตว์การล่าสัตว์และภาพลวดลายเรขาคณิต โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆ คือยุคหินและยุคโลหะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงออกเกี่ยวกับวิถีชีวิตประจำวัน และแสดงความสามารถในการล่าสัตว์ ภาพเหล่านี้มักระบายด้วยถ่านไม้ และสีที่ผสมกับไขมันสัตว์ ศิลปกรรมของมนุษย์สมัยนั้นแบ่งเป็น3ช่วงที่สำคัญคือ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง ยุคหินใหม่ ยุคโลหะ เป็นยุคที่มนุษย์รู้จักนำเอาแร่โลหะมาจากธรรมชาตินำมาใช้เพื่อประโยชน์ เช่น ทองแดงสำริดและเหล็ก นำมาหล่อหรือขึ้นเป็นมีดหอกและดาบเพื่อใช้ในการล่าสัตว์หรือมาประกอบเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับ ศิลปะยุคสมัยประวัติศาสตร์ ศิลปะยุคสมัยประวัติศาสตร์จัดได้ตามช่วงเวลาตั้งแต่ ยุคโบราณยุคกลางยุคใหม่จนถึงปัจจุบัน ศิลปะยุคโบราณ ยุคโบราณประมาณ 1,400 ปีก่อนคศ. ถึงคศ. 100 เริ่มตั้งแต่มนุษย์ในอารยธรรมเมโสโปเตเมียกับอียิปต์ประดิษฐ์ตัวอักษรทั้งอักษรลิ่มและอักษรภาพเพื่อใช้ในอารยธรรมต่างๆของชนเผ่าเช่น การบันทึกการค้า ศิลปะยุคโบราณ นับตั้งแต่ เมโสโปเตเมีย อียิปต์ ศิลปะบาบิโลน ศิลปะกรีก โรมัน และศิลปะไบเซนไทน์ ศิลปะยุคกลาง ศิลปะยุคกลางในโลกตะวันตกครอบคลุมยาวนานกว่า 1,000 ปี ของประวัติศาสตร์ศิลปะยุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ โดยทั่วไปแล้วก็จะรวมคริสเตียนยุคแรก ศิลปะนอร์สหรือไวกิ้งศิลปะไบแซนไทน์และศิลปะกอธิก และยังรวมไปถึงสมัยอื่นๆอีกหลายสมัยภายในกลุ่มลักษณะนี้ งานศิลปะยุคกลางมีหลายรูปแบบเช่นงานจิตรกรรม งานประติมากรรม หนังสือวิจิตรงานกระจกสีงานโลหะและงานโมเสก ศิลปะที่มีความน่าสนใจในศิลปะยุคกลางที่เด่นชัดเช่น ศิลปะโกธิก ศิลปะโกธิกเป็นศิลปะนิยมแสดงเรื่องราวทางศาสนาในแนวเหมือนจริงไม่ใช้สัญลักษณ์เหมือนศิลปะยุคก่อน งานสถาปัตยกรรมมีโครงสร้างทรงสูง มียอดหอคอยรูปทรงแหลมอยู่ข้างบน ทำให้ตัวอาคารมีรูปร่างสูงระหงขึ้นสู่เพดาน ส่วนต่างๆมีความโค้งแปลกกว่าศิลปะแบบใดๆ ศิลปะสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา เรอเนซองอาร์ต หลังจากสงครามครูเสดอันยาวนานร่วม 300 ปีสิ้นสุดลงยุโรปก็เข้าสู่สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ศิลปินได้นำเอาแบบอย่างศิลปะชั้นสูงในสมัยกรีกและโรมันมาสร้างสรรค์ได้อย่างอิสระเต็มที่ สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นฟื้นฟูศิลปวิทยา ได้แก่มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในกรุงโรมเป็นศูนย์กลางของคริสตศาสนาโรมันคาทอลิก ศิลปะสมัยฟื้นฟูมีความสำคัญต่อการสร้างสรรค์ศิลปะเกือบทุกๆสาขา ศิลปะสมัยใหม่ช่วงเวลาค.ศ. 1800 ถึงปัจจุบัน ศิลปะสมัยใหม่ เริ่มขึ้นตอนปลายศตวรรษที่ 18 ในประเทศฝรั่งเศส สืบเนื่องจากความเจริญทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางศิลปะอย่างขนาดใหญ่ ทั้งรูปแบบและจุดประสงค์ โดยเฉพาะสร้างสรรค์งานจิตรกรรม ศิลปินยุคใหม่ต่างพากันปลีกตัวออกจากการยึดหลักวิชาการ อะคาเดมิก ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ที่มีรากฐานมาจากศิลปะกรีกและโรมัน มาใช้ความรู้สึกนึกคิดและความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนอย่างอิสระ แยกศิลปะออกจากศาสนาโดยสิ้นเชิง ศิลปะจึงเป็นเรื่องส่วนตัวของบุคคลอย่างแท้จริง ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกอย่างเต็มที่ จึงทำให้เกิดรูปแบบศิลปะใหม่ๆขึ้นมากมาย ขั้นตอนการทำงานยุคสมัยของงานศิลปะที่นักเรียนสนใจ มีขั้นตอนการทำงานดังนี้ 1. ศึกษาข้อมูล 2. สร้างสรรค์ 3. สรุป ศึกษาประวัติความเป็นมาจากรูปแบบงานศิลปะที่นักเรียนสนใจ จุดประสงค์ขององค์การศึกษาหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องนี้คือ ให้นักเรียนมีความเข้าใจในกระบวนการทำงานศิลปะ และการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นระบบมากขึ้น เริ่มจากการค้นคว้าหาข้อมูล เป็นกระบวนการแรกเริ่มที่ให้นักเรียนหาแรงบันดาลใจมาสร้างสรรค์ ซึ่งความชอบของนักเรียนอาจมีความแตกต่างกันออกไป เช่น มีความสนใจจากบุคคลหรือศิลปิน จากภาพวาดผลงาน หรือตามช่วงเวลาของยุคสมัยและอื่นๆ หลังจากนั้นให้หาข้อมูลความสำคัญที่จะใช้ประกอบในการสร้างสรรค์และบรรยาย โดยเฉพาะข้อมูลประวัติของศิลปิน เทคนิคในการสร้างสรรค์และเลือกภาพผลงานจากศิลปินมาหนึ่งภาพ วิเคราะห์ภาพต้นแบบ จากภาพวาดของศิลปินที่นักเรียนสนใจ ให้นักเรียนนำมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ และใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานโดยศึกษาภาพต้นแบบในหลายๆด้าน เช่น แนวทางการทำงาน สไตล์การทำงาน เทคนิคการทำงานการใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรที่ใช้สร้างสรรค์ หรือแนวคิดของศิลปินที่น่าสนใจจากภาพ และนักเรียนสามารถเข้าใจได้ว่าภาพผลงานจัดอยู่ในงานศิลปะรูปแบบใดยุคสมัยไหน และเริ่มสร้างสรรค์ผลงาน 2. การสร้างสรรค์ผลงาน การสร้างสรรค์ผลงานในงานสรุปชิ้นนี้ จะให้คำนึงถึงการใช้แนวทางที่นักเรียนศึกษาจากภาพต้นแบบของศิลปิน หรือความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนที่ทำให้เกิดภาพวาดที่น่าสนใจ เพื่อให้เกิดผลงานในรูปแบบที่นักเรียนเลือกฝึกทักษะในการสร้างสรรค์ ในงานศิลปะชิ้นนี้นักเรียนเลือกสร้างสรรค์ได้ 3 รูปแบบคือ 1. คัดลอกงานศิลปะ 2. ประยุกต์ศิลป์ 3. สร้างสรรค์ขึ้นใหม่ งานคัดลอก งานคัดลอกในที่นี้ถือเป็นการศึกษาการจัดวางองค์ประกอบ และทัศนธาตุในชิ้นงานศิลปะจากงานศิลปิน โดยเรียนรู้จากภาพผลงาน สำหรับผู้เรียนใหม่ถือว่าเป็นแนวทางในการฝึกฝนทักษะในการเรียนรู้ศิลปะ โดยสร้างสรรค์อย่างไรให้เหมือนมากที่สุด งานประยุกต์ งานประยุกต์ศิลป์เป็นศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่นนอกเหนือจากความชื่นชมในคุณค่าของศิลปะโดยตรง แต่งานประยุกต์ในที่นี้คือลักษณะงาน ที่นำภาพต้นแบบจากศิลปินมาประยุกต์ โดยยังคงมีลักษณะแนวทางจากภาพต้นแบบหรือเป็นการล้อเลียนเสียดสี โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ของผู้วาดผลงานให้เกิดความน่าสนใจ คิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์คือการคิดต่อความหมายของสิ่งต่างๆที่รับผ่านประสาทสัมผัส ให้เป็นสิ่งใหม่ได้โดยธรรมชาติด้วยวิธีการเชื่อมโยงข้อมูลภายในสมองวิเคราะห์และสังเคราะห์นำมาใช้ประโยชน์ ในที่นี้จะให้นักเรียนได้ใช้การสร้างสรรค์ในการวาดภาพ ให้เกิดผลงานชิ้นใหม่ที่นักเรียนได้คิดสร้างสรรค์ขึ้นเอง แต่ยังคงมีแรงบันดาลใจจากรูปแบบของศิลปินที่นักเรียนได้ศึกษา 3. สรุป หลังจากที่ผู้เรียนได้เลือกสร้างสรรค์ผลงานแล้ว ให้ผู้เรียนสรุปผลการเรียนรู้ที่ได้รับ ความรู้ความเข้าใจจากการศึกษาประวัติความเป็นมา ความสำคัญต่างๆจากยุคสมัยของงานศิลปะที่นักเรียนสนใจ ผ่านการสร้างสรรค์งานศิลปะของนักเรียน ที่มีประโยชน์ต่อการนำเสนอผลงาน โดยการนำเสนอผลงานให้นักเรียนนำเสนอผ่านคลิปวิดีโอที่ผู้เรียนได้สร้างสรรค์ผลงาน ตัวอย่างเช่น
ในการคัดลอกศิลปะครั้งนี้นะคะ เราได้เลือกศิลปินที่เรานำมาวาดเนี่ยชื่อว่าคุณแบงซี่ ศิลปิน street art ชาวอังกฤษ หนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลแล้วก็ถูกพูดถึงมากที่สุดค่ะ ผลงานที่เราหยิบที่มาวาดวันนี้นะคะ ชื่อว่าผลงาน Girl with Balloon เป็นงานเทคนิคพ่นสีสเปรย์แบบ stencil นะคะ โดยงานนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ 2002 ที่สะพานวอเตอร์ลูกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษค่ะ
เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงานศิลปะของนักเรียนให้เกิดการชื่นชมความงามด้านต่างๆ และแสดงความคิดเห็นผลของการทำงาน ขั้นตอนการทำงานหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ